อ่ะ รอบที่3ของวันและเกตจะมา จิตใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่ามาสิ เกตจะมาจิตใจมันมากไป ดวงใจไม่เข้าท่า หรือเปล่าพึ่มจริงใช่ไหม <laughs> เธอจะจีจ้าฉันก็ต้องไป กลับมาหรือยังเอ่ย หรือเราต้องร้องเพลง If My Heart Can't Stop อีกสักรอบไหม If I Keep Can't Stop One Heart from Breaking อีกสักรอบไหม ละ มาฮะ มาละ โอเคค่ะ เราต้องล้างซวยสักนิดนึงค่ะ จริงๆเพลงพื้นหลังก็เป็นเพลงน้องโรบินอยู่แล้วมันล้างซวยไม่ได้เลยเหรอ แย่มากอ่ะ ทุกคนมันมาแล้วใช่ไหม ไม่ได้มากันอยู่2คนใช่ไหม มันมาแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณ PCN 76ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านดูดวงนะคะ ขอบคุณสำหรับการเดินทางเข้าสู่ร้านดูดวงมากๆเลยค่ะ <laughs> ทุกเราเข้ามาในวันที่เน็ตผมแย่มาก ยังอยู่กันใช่ไหมยังอยู่กันใช่ไหมพี่เห็นแค่แบบน้องมินิกับคุณบาสอะตอบเท่านั้นเองมาโอเคมาพร้อมนะพร้อม หลังจากนี้ถ้ามันไม่ใช่บทรีบ เราอย่าร้องเยอะ <laughs> ร้องหมายถึงร้องเพลงหรือหมายถึงร้องไห้นะคุณดอนวงมาแล้วมาแล้วโอเคค่ะ จะบอกว่า เราจะปล่อยให้เสียงภาคให้จบเราจะพูดตามหลังนะคะ อาจจะนานกว่าเดิมหน่อยที่ก่อนหน้านี้มันพูดซ้อนกันอะเพราะเราต้องรีบเล่นให้จบแต่ตอนนี้อยากจะซึมซับนิดนึงนะคะ เพลงเดี๋ยวมีมันมุนเคได้ฮะได้ฮะ กลุ่มดาวโทเมนอีเกิลต่างหากล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกมันยังอยู่ตรงนั้น แต่พวกมันอยู่ในวงแหวนด้านนอกของเพนาโคนีก็เลยมองเห็นได้เฉพาะตอนที่ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนคาบเกี่ยวกันนะ
그리고 네 질문에 대해선 별도 사람처럼 언젠간 죽을 거라고 생각해.
แต่จากสิ่งที่เธอถามพี่เดาว่าดวงดาวก็คงตายได้เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละ
하지만 로빈, 그거 알아? 현재에 속하는 별은 존재하지 않아. 우리가 보는 별 하 늘 은
แล้วผามุมผมมา
모 두 먼 옛날 별들이 내뿜었던 빛이지.
เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณพีนี้โกใช่ไหมคะเฮ้ยอุ้ยผมลืม ผมขอโทษนะคะพอดีว่าความทรงจำของผมนะในบางเรื่องมันก็ลืมจริงๆขออภัยนะคะ เป็นไงบ้างคะขอบคุณที่มาทักทายกันนะคะ เฮ้ยมีคนได้ยอมี4ดาวด้วยเก่ง LC 4ดาวด้วยกี่ไม่ดีใจด้วยค่ะพี่ก้าวคนสวยอย่าร้องไห้ไม่นะ อยากได้ขัด5กว่า LC 5ออกสู้ๆนะคะส่วนนั้น แต่น้องรู้อะไรไหม ไม่มีดาวดวงไหนที่เป็นปัจจุบันจริงๆเลย ท้องฟ้าพร่างดาวที่เรามองเห็นล้วนเป็นแสงที่เปล่งออกมาเมื่อนานมาแล้ว
이 빛은 별이 죽은 뒤에도 수백만 광년의 여정을 펼치고 수백만 년의 시간을 넘어서 또 다른 세계의 밤하늘을 비춰.
หลังจากที่ดวงดาวตายจากไป แสงสว่างเหล่านี้ก็ยังคงเดินทางไปนับล้านปีแสง และข้ามผ่านกาลเวลาหลายล้านปีเพื่อส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนของโลกอีกใบหนึ่ง
난 우리의 낙원에도 그런 빛을 뿜어내는 별이 하나 있을 거라고 믿어.
น้อย
별이 비추는 시간은 영원일 거고 그 별의 이름은 행복일 거야.
โอ้ย <laughs> ทำไมเราพูดงานน่ะ เราแบบว่าให้เวลาไม่ตรงกันไม่เป็นไรเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาหากันนะคะ มาต่อ พี่เชื่อว่าในสวนสวรรค์ของเราจะต้องมีดาวที่คอยเปล่งแสงแบบนี้เหมือนกัน เวลาที่มันส่องแสงคือชั่วนิรันดร์ ส่วนชื่อของมันก็คือความสุข
아니야. 왜 하나뿐인 건데? 별은 두 개, 아니, 밤하늘을 가득 채울 정도로 많아야지.
อุ้ยมีคนอยากกดรูเวนรูเลตหรอ น้องดีนะ น้องบัฟดีด้วยนี่ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าดีนะถ้าเธอจะสุ่มออกอ่ะ หรือว่าจริงๆจะเก็บตัวไว้ให้ตัวในแพทหน้าๆหรอคะ ขออ่านเรื่องต่อนะคะ ผิดแล้ว ทำไมถึงมีดวงดาวแค่ดวงเดียวล่ะ ต้องมีสองดวงสิ เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องมีดาวเต็มฟ้าเลยต่างหากล่ะ จะเก็บไว้ให้ออไฟไฟ
응,
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ออกไว้แน่นอนเชื่อ
네 말이 맞아.
เธอพูดถูก
나랑 약속해.
เกี่ยวก้อยสัญญาเลย
약속할게. 그 어떤 것도 우리의 이상을 바꿀 수 없어.
สัญญากันแล้วนะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้
아, 분명 그럴 거야.
แน่นอน เฮนาโคนี่ดินแดนแห่งความฝันจบบริบูรณ์ อ้าว นี่เราต้อง end credit แล้วเดินออกจากโรงอีกสักรอบไหมคะเนี่ย <laughs> วันเดิมเลยนี่ แกขี้เกียจทำเลยแกก็เอาวันเดิมเลย ออกเชลอน อ๋อ อาร์เชลอนมีชื่อแล้ว ไรเดน โบเซนโมริเมย อาร์เชลอนแล้วนะคะ เพนาโคนี่ ฮะ เพนาโคนี่รับบทกาลาโก้ เพนาโคนี่รับบทกาลาเกอร์ ฮะ ด้วยรักและระลึกถึงตลอดไป ราซาลีนา เจนส์ เอสเทล่า อดีตนักสำรวจของ Astral Express นักวิชาการสาวผู้เปี่ยมด้วยความมีชีวิตชีวาและความอยากรู้อยากเห็น เชิญมาจากระบบดาวโซรินะ สู้ๆนะทุกคน ใครอยากอ่านสามารถแคปได้นะคะ ก็ไม่น่าอ่านตามนะ ส่วนเธอนานะคะ ผู้คุ้มกันของ Astral Express ผู้มือปืนผู้มีฝีมือเก่งกาจมาจากโลกชายขอบฟาที ผู้เลื่อมใสในโอ๊กลี่ ทหารเสือในตำนานของท้องถิ่นและขึ้นรถไฟมาเพราะเรื่องราวของเธอ เย้ มี200โลเต็มให้น้องหมด LC ไม่นะ เราต้องกดน้องตอนน้องมานะคะ อย่ากดของคนอื่นเนาะ เดี๋ยวมันออก มิคาอิล ชาเลคเคิร์ก อดีตช่างเครื่องของ Astral Express ช่างนาฬิกา ผู้เป็นอภิมหาเศรษฐีตำนานของเทนาโคนีมาจากดาวมหาสมุทรลูชาคาลูกบุญธรรมของนักเดินเรืออย่างคู่สามีภรรยา มิกชักพิคาร่ากับชา จบจริงๆ ฮะด้วย เย้ ถามจบ Bad End จะมีประวัติตัวละครถ้าถามจบ Bad End จะไม่มีประวัติตัวละคร Happy End จะต้องมีประวัติตัวละครพิเศษ อ๋อ เย้ จบแรง เพนาโคนี่เท่ากับกาลเกอร์ งงจริง เพนาโคนี่เท่ากับกาลเกอร์ เพนาโคนี่เล่นเป็นคาราเกอร์ ฮะ ใครอธิบายทีจริง ใครก็ได้
다시 한번 네 목소리를 들으니
ดีใจได้ยินเสียงนายอีกครั้งนะ แล้วก็ยินดีด้วยที่กลายเป็นผู้ชนะเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ ใช่ใช่ใช่ดัตเกอร์ไม่ได้มีตัวตนตั้งแต่แรกจำได้ที่เขาบอกว่าเอาตัวตนของ คนรับใช้ของ ซันเดย์มารวมกัน52คน แต่คิดไปนานแล้วอ๋อ แปลว่าเขาก็คิดแล้วสินะ แล้วลูค่า ใช่ไหมนะ มิค่ามิค่าแล้วมิค่าก็เป็นคนยังมีชีวิตอยู่สินะอ๋อ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าเป็นคนที่ปลอมแปลงอ๋อเปล่าเนาะ พอมันเคลียร์แล้วแดดเลยหายไปอ๋อที่บอกว่าถึงตอนจบที่ไม่สมบูรณ์เผื่อวันพรุ่งนี้จะตอนจบที่สมบูรณ์แบบอันนั้นสินะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องหายไปคือตอนที่บอกว่าจะหายไปอ่ะอันเนี้ยก็งง แต่พอมาบอกว่าอ๋อพอตอนจบที่มาหายไปเพราะว่าอย่างนี้ก็เข้าใจได้ละ คนหน้าตาดีมาขิด <laughs> ร้องไห้ ดีใจที่ได้ยินเสียงนายอีกครั้งนะ
절 놀리려고 전화하신 건가요?
เธอตั้งใจโทรมาเพื่อเยาะเย้ยฉันหรือไง
그럴 리가.
พูดอะไรของนาย ฉันแค่กำลังเสียดายที่ครั้งนี้นายไม่แพ้อีกแล้ว ไม่ใช่แค่เข้าถ้ำเสือคนเดียวหรือขุดคุ้ยความจริงของแนวฝันร่วงโรยเท่านั้น แถมยังรอดมาได้ ด้วยความช่วยเหลือของอัศวินแห่งความงามคนนั้นอีก
미의 기사에게 도움받아 목숨을 건졌잖아.
ถึงได้บอกให้ตอบแชทก่อน โอ้ย ขอโทษนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ฟังเสียงเจดแล้ว เพราะว่าจะรีบไปนอน <laughs> โอ้ยอวิน
게다가 네가 개척 친구 에게 입수한 그 녹음본은 이 노름판에서 가장 값진 칩이라고 할 수 있지.
หล่อว่ะ <laughs> อ๋อ แล้วก็บันทึกสิ่งที่ได้มาจากเพื่อนผู้บุกเบิกของนายอีก มันเป็นชิปที่มูลค่าสูงที่สุดบนโต๊ะเดิมพันนี้แล้ว
하지만 이 모든 걸 얻는 대가로 초석을 잃어버린 건 손해가 막
심한 것 같아. 조 금 전 다이아몬드님이
แต่ว่านะ สำหรับสิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อชัยชนะทั้งหมดนี้
너에 관한 회의를 여셨 어.
การเสียหินศิลาไปก็ยังถือว่ามากเกินไปอยู่ดี เมื่อกี้ไดอามอนด์เพิ่งเรียกประชุมเกี่ยวกับนายด้วยนะ
예상했어요. 그래서 다이아몬드님은 절 강등시킨대요? 아니면 10인의 스톤하트에서 절 퇴출한대요?
เดาไม่ผิดเลย งั้นไดอามอนด์คิดจะลดขั้นฉันและเตะฉันออกจาก10คนหัวใจหินสินะ
모처럼의 기회인데 내기라도 할까?
ที่คนอื่นสรุปก็ตามนี้กาลเกอร์ไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วครับกาลเกอร์เป็นแค่ตัวคนตนที่ยืมพลังของความลึกลับมาสร้างตัวตนโดยอิงจากอัตลักษณ์มากกว่า50รูปแบบของสาวตระกูลโอ๊คเพียงเท่านั้น ใช่ พอหมดหน้าที่ตัวตนนี้ก็แค่สลายหายไป ไม่น่าได้เห็นอีก เพราะยังไงกาลเกอร์ก็เป็นแค่ตัวตนจอมปลอมครับ <laughs> คือร้องไห้ โอกาสที่หาได้ยากแบบนี้ทำไมไม่ลองเดิมพันกันหน่อยล่ะ
좋아요. 그럼 전 그분이 절 P46으로 승급시킨다는 쪽에 걸죠.
ได้สิงั้นฉันขอเดิมพันว่าเขาจะเลื่อนขั้นให้ฉันเป็น P46
그래? 넌 뭘 내놓을 거지?
ว่าแต่นายจะเดิมพันด้วยอะไรล่ะ
진심이세요? 전 아무것도 내놓을 생각이 없어요. 이용만 당하기는 싫거든요.
เอาจริงเหรอ แต่ฉันไม่อยากให้อะไรเธอทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ถูกกินเรียบกันพอดี
하지만 단순히 재미를 보고 싶은 거라면 처음 만난 그때처럼 제 목숨을 걸죠.
โอ๊ยแรงมาก <laughs> แต่ถ้าแค่เดิมพันกันเล่นๆ งั้นเอาอย่างตอนที่พวกเราเจอกันครั้งแรกแล้วกัน เดิมพันด้วยชีวิตของฉันไงล่ะคุณผู้หญิง
재밌네. 하지만 다이아몬드님의 결정인 만큼 누구도 미리 답을 예측할 수 없겠지.
น่าสนใจดี แต่ในเมื่อมันคือการตัดสินใจของไดอามอนด์ก็ไม่มีใครเดาคำตอบล่วงหน้าได้หรอก
난 지금 페나코니로 가는 중이야. 남은 일만 마무리되면 함께 피어 포인트로 돌아가서 결전을 치러보자고.
ฉันกำลังอยู่ระหว่างทางที่จะไปเพนาโคนีไว้จัดการเรื่องที่เหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราค่อยกลับไปเปิดไพ่ที่เพียร์พอยต์แล้วกันนะ
한동안 제가 할 일이 없다는 말처럼 들리네요. 그럼 당분간 휴가를 즐겨도 된다는 건가요?
ฟังดูเหมือนช่วงเวลาสั้นๆนี่ฉันจะยังไม่มีภารกิจอะไร งั้นก็หมายความว่าฉันจะได้เพลิดเพลินไปกับวันหยุดแล้วสินะ หล่ออย่าซูมหน้าทีใจสั่น <laughs> อยู่ด้วยได้ไม่นานขอตัวไปนอนก่อนฮะเพราะไม่ไหวได้เลยค่ะขอบคุณที่แวะมาหากันนะคะคุณคิริฝันดีค่ะอ้ากหล่อโว้ย
뒷일은 나와 토파즈한 테 맡 겨. 네 가 핀치를 가족 의 주 둔 지에 컴퍼니의 계획은
ให้ฉันกับโทปัสเป็นคนจัดการเธอเด็กน้อย
완 성됐으 니까.
ต้องขอบคุณนายเลยนะ วินาทีที่หินเจดถูกส่งเข้าไปยังฐานที่ตั้งของตระกูล แผนการขององค์กรก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
뿌려둔 씨앗이 싹을 틔웠으니 이제 수확할.
시간이야.
ชอบตรงแบบที่เขาพูดว่า เมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้อย่างรากและแตกหน่อแล้วแล้วซูมไปที่ดอกไม้อะว่าเนี่ยบานแล้วนะโคตรโคตรแบบว่าโอ๊ยเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้ได้อย่างรากลึกและแตกหน่อแล้ว ต่อไปก็ถึงช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ฝันหวานค่ะจากน้องมินีนะคะคุณคิริขอให้มีค่ำคืนที่ดีแล้วก็ขอให้มีตอนเช้า ช่วงเวลาเช้าที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ
우선 여기까지 하죠. 손님이 온 것 같군요.
แค่นี้ก่อนนะทางนี้เหมือนจะมีแขกมานะ ได้โชว์เหรอ บูทิว เสียงเดินมันเหมือนบูทิวเลย ใช่เสียงเดินเหมือนบูทิวเลย
오늘은 뭔가 온 게 참 많네.
<laughs> เสียงเดินเหมือนบูทิว
갤 럭 시 레인저 겸 수배 자가 제 발로 찾아오질 않나.
คนเราจะเป็นต้องฟังเสียงเดินเหรอ โอ้วันนี้มีเรื่องแปลกๆเยอะเสียจริงกาแล็กซี่เรนเจอร์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับมาหาฉันด้วยตัวเองเลยแล้วเนี่ย
컴퍼니 함대 코앞에서 컴퍼니 직원을 둘이나 죽이질 않나.
ฉันยังจัดการเจ้าหน้าที่องค์กรสองคนต่อหน้าต่อตากองเรือขององค์กรอีก
이 행동이 뭘 의미하 는지 알 겠니?
รู้ไหมนี่มันหมายความว่ายังไง
이런 울보 유령 같으니라고. 잠깐 기절시킨 것뿐이니 그런 귀여운 방법으로 날 협 박하지 말라 고.
เสียงเดินของทุกตัวละครมีเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ฮะก็เลยพอเดาได้ว่าเป็นวูดฮิล
게다 가 네가 착취당한 잉여가치보다 내가 처리한 컴퍼니의 개가 더 많으니 지명 수배령이 영이 몇 개 더 붙는데도 상관없어.
ช่างบูว่าบูนายสิ แค่ทำให้พวกเขาหลับไปสักพัก แม่งเว้ย อย่าคิดใช้เรื่องนี้มาขู่ฉันเลยดีกว่า อีกอย่างนะ สุนัขขององค์กรที่ฉันจัดการยังมีมูลค่ามาก ยังมีมากกว่ามูลค่าของเหลือที่นายขูดรีดมาได้สิ ฉันได้ไปประกาศจับจะหรือเพิ่มศูนย์มาอีกสัก2-3ตัว ฉันก็ไม่ถือสาหรอกนะ ในฐานะคุณก้าวก็เล่นจบแน่ผมไปโหลดเกมต่อละ
하나 만 묻지.
ได้เลยค่ะคุณเอ พี่เอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาหากัน
널 귀 여 워해줄 테다.
ฉันมีคำถามจะถามนาย แต่ต้องตอบตามตรง ไม่งั้นฉันจะเก็บนายไว้เดี๋ยวนี้แหละ
오스왈도 슈나이더는 어디 있지?
โอชวาโดชไนดา บอกฉันมาซะดีๆว่าโอวาโดชไนเดอร์หัวหน้าแผนกพัฒนาการตลาดอยู่ที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ แพท 2.3 ใช่ไหม มันจะเป็น 2.3 ใช่ไหม วู้ฮู้ หยุดพักค่ะอยากรู้เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไป วู้ฮู้ท้ายที่สุดเราก็ตื่นจากความฝัน โอ้ อะไรเต็มไปหมดเลยนะ เอาแล้วผมก็กดเร็วไปไง ร่วมเป็นสักขีพยานในแสงแรกแห่งรุ่งอรุณของเพนาคุนี่เอาชนะซันเดย์ดรุณแห่ง ปรัชญาถูกแล้ว เราจะเป็นอิสระเฉกเช่นบรรพบุรุษสืบทอดมรดกของช่างนาฬิกาสานต่อการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุดของผู้มาเยือนนิรนามคนสุดท้าย หากเรายืนอยู่ในแสงสว่างก้าวสู่การเดินทางบุกเบิกใหม่ดังใจปรารถนาเอาชนะคณะนักร้องประสานเสียงโดมินิคัส ละครดราม่าใช้ตัวละครหนึ่งรับ damage ทั้งหมดจาก skill เดสมิออสอีวาเกเลียนของอดีตที่ติดอยู่ในกรงโดยไม่หมดสติ ละครรวมพลเป็นไฟในเฟสที่หนึ่งของการแสดงในอดีตปัจจุบันชั่วนิรันดร์ทำให้ศัตรู3ตัวผลัดกันกลายเป็นผู้คุมกฎหนึ่งครั้ง ขัดจังหวะการชาร์จหลังจากปัจจุบันมองมาในชั้น <laughs> อ่ะโอเคค่ะ ก็ประมาณนั้น อ้าวจานใช้รับชมเสริมจริง ไอ้ตาแม่งูเอ้ยเตรียมไหมพี่ ฟังเพลงก่อนนอนครอก จะหลับไหมนะ โอ้สวาโดชไนเดอร์ คือคนที่ดูแลการช่วยเหลือดาวของคาคาวัชชาอเวน นี่คือหนึ่งในแผนอเวนเพื่อให้เจอศัตรูของศัตรู เย้ คุณนี่ spoil นะ คุณไวโอเลนนี่ผมติดใบเหลืองให้คุณเลยนะ หุยแต่ว่าไม่เป็นไรคะ ถือว่าก็เอามาแบ่งปันกัน เย้ จบแล้ว ขอบคุณค่ะคุณโมโน อยู่กันยาวๆเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ เราอยู่กันยาวๆเลยในค่ำคืนนี้เนาะ ก็ น่าจะ อยู่พูดคุย แบบมันยังมี feeling ยังมีความรู้สึกหลงเหลืออยู่ตอนนี้ ในความรู้สึกก้าวคือมันก็ยังหลงเหลือแต่ก้าวไม่สามารถแบบปล่อยวางได้นะ
서로 잘 알 진 못하지 만 우린 하나의 목표를 위해 같 은 선택을 내릴 거야.
ณวันนี้ณเวลานี้ณตอนนี้ มีหลายความรู้สึกแบบผสมปนเปกันมากๆเลย ฉันก็ไม่รู้ว่า <laughs> ควรพูดอะไรก่อน ใบแดงนะใบแดงใบแดง เรากดไป40แล้วค่ะ50เก่งมากค่ะสตรีมเมอร์ขอบคุณค่ะคุณเซนโอ้โห โอ้โห คนดวงดีอย่างผมน่ะ ไป พอกันที กับคนอย่างเธอ
어두운 꿈속에서 별빛이 절 비췄어요.
นั่นสินะ พอกันทีกับดวงชะตาของเรา มีชื่อพี่แกใน 2.1 นะ อ๋อเหรอ อ๋อใช่ คุ้นอยู่ คุ้นนะ แต่ก็ โอ้ยเน็ต หิว กิน กิน ไปกิน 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 โอเคค่ะทุกคน งั้นวันนี้ ก็อยากจะมาค่อยๆแบบว่า บรรจงความรู้สึกแหละ เดี๋ยวก้าวไป แต่ยังไงเดี๋ยวก้าวก็ต้องไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้ก้าวมีทำงานเนาะ ทุกคนก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะคะ